สวัสดีค่ะทุกท่านขอต้อนรับเข้าสู่ช่องแม่แหลมกกอกในตอน เที่ยงนะคะ ใกล้จะเที่ยงแล้ว มื้อนี้มื้อขายยาง นี่ค่ะวิถีชีวิตแล้วก็อาชีพอีกอาชีพหนึ่งของคนกกอก ชาวสวนยาง อันนี้เกือบ เป็นยางของคนกกอกเกือบทั้งหมู่บ้านนะคะนี่ วันนี้วันที่16วันขายยาง แล้วก็วันโชควันลาภ ของหลายๆคน มีเสื้อเหลืองนี่พ่อใหญ่สิงห์เรียกพระเอกค่อย อันนี้เจ้าแอม
เลยเลย เลย คุณเล่าชุบกับคุณเราไปเลย
บิดอยู่บ่หั่นน่ะอัน รถอาจารย์นะไหมรถไถนะ เนี่ยพระอาจารย์มาเอาไม้ยูคา ไม้ยูคายืนต้นตาย น่าจะเหม็นน้ำกรด <laughs> ไม้ยูคาเหม็นน้ำกรดนะคะตายพระอาจารย์จะเอาไปทำเสา เสาอะไรก็ไม่รู้อันนี้เดาเอา เทะผม อาจารย์จะเอาไปเอ็ดเสาเพื่อนี่ ต้นไม้ยูคาอยู่ตรงขายยาง ครึ่งหนึ่งแล้วนะคะนี่มาครึ่งทางแล้ว ใกล้จะหมดแล้วล่ะ เกือบทั้งหมู่บ้านนะคะมีอยู่ไม่ อีกกลุ่มหนึ่งมีสองกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเขาก็จะขายอีกกลุ่มหนึ่งแต่กลุ่มเรานี่น่าจะกลุ่มใหญ่ละ ประมาณ 7-8 ตันนี่แหละค่ะยาง ประมาณกี่เจ้าก็ดูเอานะคะ คนละไม่เยอะนะ คนละไม่เยอะ อันนี้คือเจ้าของยางทั้งนั้นเลยนะคะมารอยกคนจด
ไม่ได้หลายเทนุก หกเจ็ดอัน โอ้ได้หลายทองบ้านนกวันนี้ ของเส้นนก โอ้ได้หลายฮะเส้นนก
อันนี้ ทีมเสมียนสาว
น่ะ โอ้ยเบื้องอยู่เนาะ มีแล้วก็ไม่ได้หรอกสิ อันนึงนั่นละตับ
ๆเนี่ยค่ะ
เอาว่าน้อยแล้วเอาน้อยเด้อขันบ่น้อยก็หูจักเด้อ
อันนี้คือ44กิโลนะคะก้อนนี้นะ
เบ้านกมีแต่อันใหญ่ๆเด้อ
47
จักไม่จัก
เจ้าเลอใส่อยู่ทางหลังผม
จักได้
อ๋ออันนั้นของแม่แบมบอกโอ้แม่แบมได้หลายได้หมดนี่
จัก
แมนเบิร์ดฮันละบะดาว
แม่น
แมน
สองบ่
0489 จะเฝ้าเด้อจะเฝ้าเด้อจะเฝ้าเด้อ
แม่น
คนหัวตะจดเลขด้วยจะเฝ้า เลยเลย
12ก้อน
อันนี้50กิโลนะคะก้อนนี้นะ
โอ้หลายหมื่นบ่ยากเด้อ
แม่นจะก่อนแม่น
สอง
50 100
100
เพื่อนนี่นะ
อันนี้ของแม่แบม
บ่ไม่พลาด
3,330เฮ้ย
ไม่กูลงแล้ว
ฝั่งนี้ <laughs> พระอาจารย์มาตัด ไม้ยูคาตาย ต้นนี้ไม่เอานะคะยังไม่ตาย เอาไปทำเสา <coughs> เอามืดเลย
น่าก้อนโคโลเนี่ย ใช่เอา
เอากรีดยางบ่ อย่าดอห้ามเฮานะขนมอย่าห้ามยางเฮา บ่ ดำหน้าได้โดนนึงแล้วเด้อ
แมนบ่คือล่ะ
นับแต่คานี้ไปหาค้ำมีตกสกีด เราไปเล่นเอาเครื่องนึงก่อน
เพื่อนนี่นะ ฮะมึงบ่ เพื่อนลืม เลยแล้ว ขึ้นรอเลย
นี่นะร่วมด้วยช่วยกัน
แข่งแล้ว
แอป
ของเพื่ออันนี้นะ
มันก็เป็นเงิน
เพื่อถ้ามีโอนให้ ซักแล้ว ซัก มันทั่วมันตัวนอกพุ่นน่ะ
ของเพื่อวะอันนี้นะดาว อ๋อ
เอาเสื้ออีกค่ะข้างหลังนะคะ
มันก็อยู่ไกลแล้วก็งานมากินเนาะ
เสื้ออีก
อีกค่ะอีก
คือหอด50เสียบ่
ไก่แล้ว
โอ้
บักลูกกระเป๋า
โตเหนียวเถอะเนาะ
ไอ้ดึงแน่ๆนี่แม่อันอื่นคือดึงแท้
แอมเท่าๆละ
อือ
เอาเสื้อเอาเสื้อเอามาไปอันไปแอมมาตัวนี้เอาตัวนี้
ยังมีพ่ออยู่
เอาเสื้ออีกด้วย
ว่ายโจมมาใหญ่ๆนะ
อันนี้51กิโลนะคะเนี่ย
เราไปซื้อนี่แล้ว
ตอดไปโย
พ่อเรามือละย่อพอดีนะ
ห้องบ้าวอันนี้นะ กรีดห้องเออกรีดห้องคือว่าห้องประซักบ่
ภาษาท่า
สี่แปด
อย่างไม่คำสุคอยบอก
โอ้ฮิปทา
เอาขี้ค้านได้บัดเจ้าพี่ทาน
คนหลาย
สี่เก้า
คนหลาย มันท่อไม่ได้ละคันไม่ท่อเป็นร้อยพุ่นน่ะ พ่อลงนี่พ่อลงนี่นี่ คันท่อน้ำชาไม่พ่อเกิน
หึ่นเท้าตัวบ่ท่าเลย
เก็บ
เออ
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาจะฟัง
เจอหอนจะได้ ไปดูน้ำมืดด้วยนะ ไหวเท้าเอามือไปแล้ว
แอมไม่ว่าได้ของเขา
ถูกนี่เอาเสื้อมองเป๊ะๆ
สี่หก
ได้เงินมาละเมื่อเฮ้มีบ่
44322
ก้อนนี่นะก้อนนี่นะมีบ่
322 10722
ไม่ลบ บอบีของบอบี
ห้องลุงบีสองก้อนเนี่ยเออ
อันนี้ของข้าบอก
ลุงบีกับบีซื้อๆห้องแม่แพ้แต่ว่า
พ่อแพ้ ก้อนนึงจ้ะ
เกิน เกิน
คักทะอย่างแล้วนะแล้วห้องก็เปิดได้นะเนาะ เดินนึง
10อีลิ
65
65
10 โลน้อยนะ พ่อแพ้พ่อแพ้
ลูกบีตัวนี้นะพ่อบีตัวนั้นนะ ตัวนี้คือลูกบี
อ่ะพอแพ้เลยเฮ้ย มีแม่ลูกบีกับแม่บีได้เอามาพอแพ้
45
ยกมาเลย
ต้องเทินนะนะเราว่า
ลุงมาละ
โอเคครับ โอเคแล้ว
54
เอายายนี่มาขายอะไร
ไม่หามในปั๊มไป
นี่แหละค่ะอีกหนึ่งวิถีชีวิตของคนกกอก วิถีชีวิตสวนยาง วันนี้เป็นวันที่ ยิ้มออก รวยหรือเปล่าดาว
รวยค่ะวันนี้
ไม่ใช่รวยหลัง4 โมงบ่ <laughs> เตรียมเรียกเจ๊ได้เลยบ่ <laughs> สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ